มาแล้วค่ะเมนูเราครบ
น้อง น้อง ขอผักหน่อยนะครับ ผักแต่ง
ผักกับส้มตำนิดนึง ต้องมีกระหล่ำให้เราเราสักหน่อยเนาะ ครับ อืมเขาจะให้เราซื้อต่างหากหรือเปล่า มาแล้วค่ะ เมนูอันนี้เป็นน้ำตกเนื้อนะคะส้มตำไทย ไก่ย่างแล้วก็ปลาดุกนะคะปลาดุกย่างนะทุกคนกินข้าวน้ำกันเด้อแบบนี้ ข้าวด้วยกันนะคะ กินไปแล้วก็ ชมคลื่นทะเลไปนะคะโอ้เย็นสบายสบาย น้องบัวก็มาเป็นเพื่อน หลายคนก็บอกว่าโอ้ยคิดถึงน้องบัวถ่ายน้องบัวให้ดูหน่อยน้องบัวภารกิจเยอะมากช่วงนี้ ไม่ค่อยได้มีเวลาว่างเลยไม่ค่อยได้มีเวลาไปไหนมาไหนกับยายบนเลยต่อจากวันที่สิบห้าน้องบัวโอเคไหมอ่ะวันที่สิบห้าน้องบัวเสร็จภารกิจตรงนั้นไหมอ่ะ take care พ่อใหญ่ฝรั่งอ่ะ
โลกต่ำ
เขาจะมายัง
ยังไม่เห็นที
เออถ้าน้องบัวแบบหมดภารกิจกับการ take care พ่อใหญ่ฝรั่งอ่าแทนพี่ยอดก็จะได้ไปไหนมาไหนด้วยกันช่วงเย็นๆได้นะคะเพราะว่าน้องบัวจะต้อง ซื้ออาหารซื้ออะไรขึ้นไปบนเขาบนบ้านให้พ่อใหญ่ฝรั่งแทนพี่ยอดพี่ยอดยังไม่บินกลับมาทีอะแกไปที่ออสเตรเลีย ก็เลยน้องบัวก็ต้องดูแลแทนไงทุกคน ยายบนก็เลยไม่มีเพื่อนไปไหนมาไหนวันนี้ช่วงเช้าช่วงกลางวันอย่างเงี้ยวันไหนน้องบัวไม่ติดภารกิจไหนก็โอเคแล้วไปไอ้นี่ยังปัจฉิมอ่ะเขารับปริญญานั้นไปยัง
อย่าง
วันไหนนั้น
ที่ยี่สิบหก
วันที่อ่านั่นไงน้องบัวก็ต้องไปแทนเขาอีกเป็นผู้ปกครองแทนเขาอีกทุกคน นายสวยด้วยวิวอย่างสวยเลยนะคะร้านริมเลถ้าถ้าใครผ่านมาทางนี้อยากจะมานั่งกินชิวๆตรงนี้ได้นะคะยายบ่นมาหลายรอบแล้วนะคะทุกครั้งจะต้องมาร้านนี้เลยอร่อยอาหารแต่บริการจะช้านิดนึง <laughs> จะมีติอยู่ช้านิดนึงนะคะทุกคนแซ่บแซ่บฮะมากินข้าวน้ำกันมานี่กินไปดูคลื่นซัดฝั่งไปทุกคน บรรยากาศดีมากๆค่ะ ทุกคนมานี่มากินข้าวด้วยกัน โอ้ยหวานแต่น้ำแตงโมก็ได้ บัวกินข้าวไหมเอาข้าวนะแบ่งเอานะเนี่ย
นั่น
กินไม่หมด ข้าวน้ำกันทุกคน กินเร็วเดี๋ยวสิบห้ายางไทยอย่างคลิป ใต้คลื่นไทยทะเล สวยๆให้ดู ก็ได้โอ้ยลม ลมเป่าหูเป่าตา เสียง อาจจะได้ยินเสียงคลื่นแล้วก็ลมซัดนะทุกคนเด้อ ไก่ย่างโปเก ซ้ายมือเลยนะ เออเสียงรถเร่งขึ้นเขาเลย ทำ ทำชิ้นแบบนี้มันไม่เข้าท่า เมื่อวานร้านป้านีเมื่อวานนี้ป้าพันนีเมื่อวานนี้เส้นยาวๆอุ้ยอร่อย ได้เวลากินได้อรรถรสเลย ไก่กับไข่กับซีฟู้ดยังไม่ให้กล้ากินทุกคน ให้ได้จัก เดือนกว่าๆกัน น้ำเริ่มลดละ ลดลงไปเรื่อยๆละ อืม อืม หมดเกลี้ยง ตำปูม้าเขาน่าอร่อย เนื้อเต็มๆเลย <laughs> เนื้อแน่นมาก ร้านตรงนั้นมันอร่อยไหมเราไม่เคยไปนั่งเลย ร้านตรงที่นอนมา
อืม
ร้านใหญ่ๆหน่อยอ่ะที่ฝรั่งเยอะๆอ่ะ
อืมอืมอร่อย
แต่มันก็จะแพงอยู่นะเพราะมันใช่ไหม หรือประมาณเท่ากัน
ไม่แพง ต้องไป
อืม เดี๋ยววันหลังเราลองไปเปิดบินเซิร์ฟเซิร์ฟดูที่ว่ามัน อร่อยไหมมันแพงไหม มันก็ได้ feel นะตรงนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปนั่งกลางคืนนะจะได้แบบ มีแสงสีแสงไฟด้วย จะโอเค เดี๋ยววันหลังพี่พาไป ไปตรงนั้น ฝรั่งเยอะด้วย อยู่ใกล้โรงแรมไง อยู่ใกล้โรงแรม ประมาณไหนวะนู่นไหมอ่ะ โหดแรกนั่นแหละ อันนี้ไม่ค่อยอร่อย อืม เขาคั่วเยอะเกิน อันนี้เรามีเรามีส้มตำแล้วเราไม่ต้องจิ้มก็ได้เลยใช่ไหม ที่วันนั้นมันจอดอยู่ เอาเอาแถวๆนี้เรือใหญ่ลำนั้น อย่างนี้อืมมันจอดอยู่ตรงนี้วันนั้น วันที่พวกเพื่อนที่มาจากลาว
ป่าตองปีนี้ได้กำไร ห้าแสนล้าน
ใช่สินักท่องเที่ยวเยอะ
ห้าแสนล้าน
ห้าแสนล้านบาท ยังไม่หมดหน้า high season เลย
ไม่ใช่ เขาเริ่มจับเรื่องอะไร ปีหกเจ็ด
นะ
ปีหกเจ็ด
อ๋อปีหกเจ็ดเขาสรุปของปีหกเจ็ดใช่ไหม
ไม่ได้คิด อืม อ่า
ปีที่แล้ว
อ่า
ปีนี้ปี หกแปด
ห้าแสน
ถ้ามันได้เหรอมัน
ก็คุณจะไม่อะไรเงิน คุณคิดยังลงไปหกเจ็ดของคุณบอก คุณคิดเอง
มันใช่ไงเพราะว่าภูเก็ตมันเป็น มันเป็นสถานที่ขึ้นชื่อของ ประเทศติดลำดับโลกเลยนะ
แล้วก็แค่หนึ่งธรรมดาได้ได้แค่ ไม่ได้อะไรแบบนั้น คุณถนนคุณอะไร
เอ้า
อะไร
มันจะมาพัฒนาอะไรล่ะมันได้ภาษีมันก็เข้ากระเป๋ามันสิพวก บริหารนี่เนี่ย รัฐมนตรีการท่องเที่ยว แล้วก็จัดสรรปันส่วน ปันเข้ากระเป๋า
มันรวมได้หรือเปล่า ถ้ารวมหมดไม่หมดหรอก
ไม่หมด บัว รัฐบาลไทยประเทศไทย มีอะไรไหมไม่คอร์รัปชัน มันจะมีคอร์รัปชันอย่างนั้นแหละ โครงการเล็กมันก็กินเล็กโครงการใหญ่มันก็กินใหญ่ เขารู้อยู่ว่าที่ไทยเขาเป็นยังไง ไทยเขาต้องต้องมีการจัดสรรปันส่วน <laughs> ปันเข้ากระเป๋า ชมโชยดีมากๆเลย
เอามาสัก หนึ่งแสนล้านเอามาให้ที่ป่าตองที่ได้ทั้งท่าน ไปตั้งแสนห้าแสนล้าน
ให้ป่าตองสักหนึ่งล้านใช่ไหม
ไม่ใช่หนึ่งแสนล้านอืมไม่
หนึ่งแสนล้าน
คนที่ฟังบอก ตรงนี้อ่ะ คุณทำออกไป
พัฒนาใช่ไหม
พัฒนาให้เรือลำไยให้มาจอดตรงนั้นเลย มาพัฒนา
ก็รู้อยู่ว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อระดับโลกมันก็ยังนะ ใครมาก็ยังเหมือนเดิม
หนักยายเลย
เปลี่ยนรัฐบาลไหนก็ยังเหมือนเดิม
ก็ได้นาพูดอยู่ว่าป่านนี้คงหน้าหงิกแล้วมั้ง
แซ่บๆทุกคน